สวัสดีครับพบกับรายการรีวิวเกมเมอร์นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเกมคุกกี้รันนะครับ ผม ผมใช้เครื่องของพ่อผมเล่นนะครับ ดินแดนแคนดี้ เพราะว่าของผมใช้โทรศัพท์ผมถ่ายใช่ไหม ก็ ยังไงอะ เออมัน ใช้โทรศัพท์ผมรีวิวไม่ได้อะเออ พ่อผมก็โหดใช้ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ให้ชมกันนะครับ ลองใช้ตัวนี้มา วิ่งผ่านพีช วิ่งผ่านก็เอาเป็น ตัว นี่แล้วกันนะครับ เฮ้ยมวยไทยพ่อผม สมบัติ บัตรก็ใช้อันนี้ก็ได้ไหม ครับคะแนนเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าก้อนไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ เอ้ย แป๊บนึงนะครับ เออก็เห็น มันสว่างเกินไปหรือเปล่า แป๊บนึงนะครับ ก่อนนะครับหลังจากที่ไปปรับมานะครับ โอ้โหคิดว่าน่าจะดีขึ้น ก็ยังดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมก็เล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ตกเหวบ่อยอะผมอะ ถ้าใครได้คะแนนเยอะก็ แสดงความคิดเห็นด้านล่างเลยก็ได้ครับ อย่าลืม เอ่ย อย่าลืมใช้ขนนกนะครับผม เพราะว่า ยังไงอะมันเอาไว้ดูดอะถ้าเราไม่ดูดมันก็ไม่ได้เยอะ เฮ้ยกระตุกโอ้ ยังไงวันนี้เราก็ต้องได้สี่สิบล้านขึ้นไป ทุกคนได้คะแนนกันเท่าไหร่ครับ ก็แสดงความคิดเห็นกันด้านล่างครับ ผมก็เครื่องผมเองนะ อันนี้เครื่องพ่อ พ่อของผม ถ้าเครื่องผมเองได้ประมาณ สูงสุดสี่สิบสองล้านครับผม แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็เลย มารีวิวให้ดูกันสักหน่อย น้องเห็นกันไหมครับเนี่ย งั้นผมเอาไปปรับจอก่อนละกัน โอเคมา คราวนี้น่าจะดีขึ้นนะ จุ ก็ยังดีอะ จากที่ไม่ได้เล่นเกม มานานแล้วครับ โอ้ยชนเลย โอ้ เซ็ง พลอยพยากรณ์นะครับ ผมไม่ใช่ใช้นะครับผม ผมเห็นว่าเครื่องพ่อผมนั่น โอ้อดเลยครับผม เอ๊ะได้ยี่สิบเอ็ดล้านครับ ก่อนครับ คราวนี้ผมจะเอาจริงแล้วนะ เมื่อกี้ผมเล่นหยอกๆครับ มันดันไปตกเหวครับ ไอ้ ผมขอมาใช้ตัวนี้ดีกว่านะ ผมว่ามันดีกว่า ไม่ เออกับพลังชาโลเสร็จโก มาจับของขวัญ อาจุเอพันห้า หายใจเข้าลึกๆ เปลี่ยนเยลลี่ก็ได้ครับตรงนี้ จะกลับไปเลเวลหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าคะแนนก็ยังเท่าเดิมนะครับ เอาแอปเปิลดีกว่ามา อาจู คราวนี้ผมจะเอาจริงแล้วนะคะ แนะนำให้ใช้ เทียนหอมกับ ไอ แวมไพร์เนี่ยครับผมเพราะว่ามัน combo ได้ดีครับ นะครับ combo ได้ดีมาก เมื่อกี้น่าจะเสียงลายใน เครื่องผมนะครับ นะครับ พอมันปล่อยเนี่ย พลังเราจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยครับ แล้วก็ชนมันได้ด้วย นี่ แล้วก็กินไปครับ ถ้าแวมไพร์กลายเป็น ไอ้นั่นทันอะอะไรนะ ค้างคาวอะแล้วก็ไอเทียนหอมนี่มัน ช่วยพอดีอะจะได้คะแนนเยอะครับ นี่แหละ อันนี้กำลังอัพครั้งเดียวเองนะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้ กล้องมันก็ไม่ค่อยชัดนะครับ เออล่วงไปแล้ว นี่แหละ เมื่อกี้เราตกเหวด่านไหนนะ จำไม่ได้ละ ช่างมันเถอะ น่าจะด่านเนี้ยนะครับ เมื่อกี้เผลอ กดผิด เลยร่วง ดูครับเลือดยังสีฟ้าอยู่เลยเนี่ย มันจะนานไปหน่อย ไอสมบัติที่ผมใช้อยู่เนี่ย ขนนกกับแก้วน้ำครับ มันจะช่วยพลังลดช้าลงได้ นี่แหละ ยังไม่ได้อัพตัวแลคคิวล่าเลยครับ แวมไพร์นั่นแหละ ก็เลยกลายเป็นค้างคาวได้แป๊บเดียวครับ เอ้ยเอ้ยอยากกระตุก มา อันนี้ก็ด่านสุดท้ายแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็โต้เลยครับ อุ้ยเฉียดตก เครื่องนี้ก็ยังไม่มีโดนัทนะครับ เครื่องผมมีแล้ว จะช่วย ในการตกลงได้นะครับ รีบกลายเป็นแวมไพร์เร็ว โอ้ไม่ Yes โอ้ชน เฮ้ยทหาร มองไม่เห็นทางนะ ตรงนี้แหละ มันเกลียดมากเลย ไอ้ตรงที่เป็นแท่นนั่นน่ะ ใกล้จะถึงโอย นี่แหละตรงเนี้ย ตกตรงนี้แน่ อุ้ย ยังรอดครับผม ชนไปสองที เสียดายมวกๆ โอ้ย สี่ทีแล้วมั้งเนี่ย ไปเลย โอ้ย โอ้ย ชนเยอะล้ำไปครับ อันนี้ผมไม่ตั้งใจเล่นนะเนี่ย ต้องเล่นเครื่องผม โอ้ รับรองครับโหดแน่นอน นั่น โอ้โคตรเจ็บใจเลยครับ โอ้สามสิบแปดล้าน อันนี้ก็เล่นหยอกๆนะครับ ยังไม่ถึงกับขั้นเอาจริงนะครับ เออ อีเวนต์อะไรเนี่ย อ๋อ อีเวนต์นี่ก็ ดีนะครับ โอ้ยก็ขอจบ การรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ